ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดี
นะ ไหนไหนดูไหน
ตรงไหนอะตรงไหนครับ
โอ้ยโอ้ย ออกซ้ายไปตัวออกซ้ายไปตัว
อ้าว
ยี่สิบสี่นัดได้อยู่ผมได้เลยนะ
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ดีตัวนึง
พร้อมแล้วกูโก้
โอเค
Welcome, dear convicts. This is Killbox, a place where we make your dreams become nightmares. The Killbox is brought to you by the Tech One Corporation. They say the more the merrier. So let's make it a party. Standard we care for deeply in Tech One. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
จะไหวป่ะพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ครบแล้ว รูดเลย
โอเค
ของโคตรกาก
สุดๆรูดหมดยัง
หมดแล้วได้แพ็กซีแพ็คครบแพ็คซีโฟ
โอเคหมดแล้วก็ออก
หมดแล้ววะ
โอเคแจ๋ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ล็อกเงินได้อะไร
อ่าได้ เอส วี ดี กระบอกหนึ่งแล้วก็ไอ้ พี เค เอ็ม กับกระสุน
โอเคเอ็มผมผมได้ U ได้ ยู เอ็ม พี กับอ่า เอ็ม พี ไฟว์ เค
โอเค
ครบแล้ว
ก็โอเคอยู่
thirty seconds left. At this point, you can either get out or become part of the decor. Our lasers tend to do that.
ได้ยังของพี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ต้องเช็คหน้างานก่อนอะ
ไหวไหมไหวไหม
อยู่ที่ใจ เขาตัดไม้อยู่เขาตัดไม้อยู่มีคนตัดไม้อยู่
อ้าว
เอาเลยนะพี่เปิดเลยนะหาตัวเปิดเลยนะ เสียงตัดเงียบไปละ อ๋ออัพอยู่ท้ายบ้าน กำลังสร้างกำแพง
แสดงว่า ยังอุดรูไม่หมดเหรอ
ใช่ใช่เหมือนกำแพงยังสร้างไม่เสร็จ ไม่ชัวร์จำนวนนะ ตายหนึ่ง ประตูฝั่งนี้ล็อก
พี่เข้าไปแล้วเหรอ
ยังยังยังพี่ไล่เช็คดูประตูเขาอยู่ฝั่งไหน
ไอ้เต้ยเอาไม้ใส่ตัวนี้ก่อนไหม
มีประตูฝั่งนี้
เดี๋ยวผมดูขวา
กับฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ล็อกต้องเช็คล็อกอะ ต้องไขอะถ้างั้นอะ
ได้พี่ได้ได้ได้
เอาชุดไขมาหรือยังหรือว่าอยู่ในรถ
อยู่ผมเอาไว้หลังต้นไม้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวพี่ล็อกฝั่งขวากับฝั่งนี้ให้
พี่ช่วยค้าหน่อย
ฟังเสียงด้วยนะ
ครับครับครับ
เช็คล็อกยังล็อกอะไร
น่าน่าจะทองนะพี่ ทองพี่ทอง ออกออกแล้ว
โอเค โอ้จะมีอะไรให้เราไหมในบ้านเนี้ย เอ็งรอก๊อกสองอะวิ่งไล่ได้เช็คระเบิดให้
อย่างน้อยก็มีรถก็ได้
รถไม่มี มีมีมีรถตำรวจคัน
ตูม ตูม
บ้านล็อก รถกระบะคันด้วย
นี่มีปืนอยู่ใต้นี้พี่ เอ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู เอ็ม พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป่าใบหนึ่ง
รถกระบะไม่ล็อก รถตำรวจล็อก เจ้าของบ้านมา
รูดเลยรูดเลย
ตาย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  เขาไปฟาร์มมา
ไม่ค่อยมีอะไร
ดูดปืนเข้ามาก่อน พอแค่นั้นแหละ ตายตายตาย ประตูบ้านเปิดแล้ว
กดกดถอดเลยพี่
อ่า เราดึงล็อกยังไงพี่ดึงไม่เป็น
กด F ค้างถอดเลยครับ
ถอดแล้วพี่ถอดแล้ว
อ่า เองไล่ของไป เดี๋ยวพี่ครบให้ ไล่ของไป ไล่ของไป หืม มีคนเกิดใช่ไหม
ใช่มันเกิดในบ้าน
โอเค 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 สวย งานแสดงเขาเกิดครบละสามตัว อ่า ครบแนวประตูก่อนนะ พี่จะขยับรถ กล่องไหนแนวกลับอ่ะ
สามกล่องอะพี่เอาหมดเลย เราโลภ
มีเหล็กไหมครับ
พี่พี่ถอดล็อกจากกล่องอะมาล็อกอันเนี้ย มีรถไถมา
สเปรย์ไป
มีรถไถมาพี่ ผมแม่นจริง
เคมไปเลยเอ็งเคมไปเลย เดี๋ยวเรา move เลย ไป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  หาใหม่เอานะครับ
ก็เหลือไอ้นั่นให้เขาไง เอ ที วี ไง เขาจะโกรธเราไหมอะ
รถหมอนำครับรถหมอนำเราขบวนเสด็จ
ไปขวาหรือซ้ายเร็ว
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาซ้ายดี
อ่า
งั้นขวาดิพี่รออะไรอ่ะ
ขวาเข้าไป อืม <laughs> อ่ะพี่
มีรถรถรถนำด้วยตโย ไฟฉิวเลยอ่ะ
สะดวกพี่ทางสะดวกผมยังไม่ตาย
ขับตามตูดมาแล้ว
แขวนหลวงพ่อซิ่งวัดทิ้งโค้งมาจะตายได้ไง
ใกล้ถึงหน้าบ้านใกล้ถึงสะพานแล้วเบาๆเสียงมันดัง
อุ้ยมาเลดเขาอย่ามาเลดเขาอย่าไปจัวเขาอย่าไปกลัวเขาจับได้
อ้าวเหรอ
เลยเลยเลย
ตรงนั้นไม่น่าจะได้ยิงไม่น่าจะได้ยิงอันนี้รถหรอก
จอดนี่ใช่ไหม ใช่ป่ะจอดนี่ป่ะหรือจอดนี่เนาะ
อ่าตรงนี้แหละพี่ผมลงเตียงไปแล้ว
ไม่เห็นคน
อ๋อเช็คเช็คยอดประภาคารให้หน่อยนะครับ
ไม่เห็นคนนะครับ
ไม่เห็นคนนะครับ
บ้านเลเวลอะไรคุณแคทหนึ่งป่ะ
อ่าผมต้องเข้าไปชิดใกล้ๆว่ะ
ได้ได้
มืดใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
เตยฆ่าผมอีกแล้ว
แทงตายเลยเหรอ
ทีเดียวตาย
เดี๋ยว แต่แค่ขวานเองนะ
ไอ้ฟิว fame point มึงได้แล้ว
ออกแล้วออกแล้วหนึ่ง
โอเคฟิว
เข้าได้แล้ว
ระวังระเบิดฟิวระวังระเบิดฟิวระวังระเบิด
เข้าเลยเข้าเลยเปิดแล้วมาแล้ว
ระวังระเบิดระวังระเบิดนะระวังระเบิด
พี่เสียงไหมพี่ ไปยิง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชื่อ
ตายสองตายสอง
โอเคสวย
โนแลนโนแลน
ยาวเลยยาวเลยยาวเลย
ล็อกหอไว้นะครับ
ได้ครับได้ได้
ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ครับ
ผมชิดอีกคนนึงนะ
ฟิวไข่หน้าบ้านใช่ไหม
ผมโดดเข้ามาแล้วพี่คุมเตียงอยู่พี่
หน้าบ้านมีระเบิดใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
พี่เบิร์ดเคลียร์เคลียร์เตียงก่อนเลยพี่ ตรงฟิว
เตียงไหน
ตรงตรงฟิวตรงฟิวพี่
เคลียร์ได้ครับได้
พี่ผมคุมอยู่พี่
เบอร์โคบให้ตรงแคทเทคอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นไปบนสุดครับ
โอเคโอเค
ฟิวขึ้นยังฟิวฟิวขึ้นเช็คบนสุดก็ได้
กำลังขึ้นอยู่ฮะ
เผื่อเตียงเขาอยู่กับ snipe
รถไม่ซ่อนในพุ่มใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้เช็คนะตามใน
เดี๋ยวผมเช็คให้ มีคนตัดตัดต้นไม้ตรงนี้ไว้อะพวกมันแน่เลย
ใช่ใช่เหมือนกำลังจะทำบ้านทำอะไรกันอยู่นี่แหละ แป๊บนะผมได้ยินเสียงคนเกิดในบ้าน
เต้ยหรือเปล่า
เต้ยเต้ยเต้ยหลุด
อย่านะ
ไม่ไม่ไม่ชื่อเตยยังไม่ขึ้นนะ มีมีคนมีคนมีคนในบ้านมีคนในบ้าน
เลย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 
รถกระบะจอดบนหรือล่าง
ยิงธงครับตรงธงอยู่ธงอยู่
มีนะฟิลในบ้านพี่ได้ยินเสียงอยู่
ตายตาย
ใช่ไหมฟิลโอเค
ตายใช่พี่ ตัวเต็มแต่งเต็มเลย
โอเคเคลียร์ยังพี่ถอนถอนยัง
ถอนถอนถอนปะ
พี่ยึดธงไปยัง
เดี๋ยวเขามายึดคืนนะฮะ
ธงปล่อยเขาเถอะเพราะว่ากดมันได้ธงเดียวอยู่แล้วอะเรายึดไปก็เท่านั้น
วางระเบิดทิ้งให้เลย
ครับขึ้นขึ้นนะขึ้นเลยไป เดี๋ยวเราเข้าซ้ายเนาะออกขวาเรามาทางขวาเหมือนกันใช่ปะ
เฮ้ยกลับมาแล้วหลังของขวาดิ
เฮ้ยเรามาทางซ้ายไม่ใช่เหรอ
เอาเพื่อความตื่นเต้น
จัดไป
ไม่ดีมั้ง หรือปะปะคาเอสอง ชน
เฮ้ยคนคนคนข้างหลังคนข้างหลัง จอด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 คนข้างหลัง
หลังเราเหรอ
ไหนไหนดูด้วย
ตรงไหนตรงไหนครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีคนหัวสะพานหัวสะพานหัวสะพาน
หัวสะพานไอ้เหี้ย ไม่น่าให้บอกให้จอดเลยน่าจะให้ขับไปก่อนไอ้เหี้ย ตายหมดวะเนี่ย
น่าจะหมด
ใช่
กี่คนอ่ะตายหมดเหรอ
ดักเฉย
ไม่ผมไม่น่าจอดตรงนี้
เออตอนแรกผมจะให้ไปจอดแบบเลยไปอีกหน่อยอ่ะ
แล้วของรถผมยิงทิ้งได้ไหม
มันแปลกๆนะจ้าหนูแบบนี้
เออเรื่องปกติเรื่องปกติ
แปลกมาก
อันนี้สะพานตรงไหนเนี่ยพี่
เอสามเอสาม
ผมผมไม่น่าลั่นไม่น่าลั่นปากบอกให้จอดเลยว่ะเมื่อกี้
ใช่เพราะผมก็ก็จะขี่แบบยาวอะไรเงี้ยผมไม่เห็นคนด้วย
แต่ถ้าคิดได้อีกแง่นึงเมื่อกี้ถ้าผมนั่งคันหลังผมอาจจะไม่บอกให้คุณแคทจอดก็ได้นะ
บอกแล้วว่าผมเป็นคนใจง่ายด้วย
คือมันมันน่าน่าจะพลาดจากเอาโอเคคุณแคทจอดปุ๊บผมจอดไม่ไกลสะพานอีกแทนที่ผมอ่ะจะถอยหลังไปแอบแล้วมาเนี้ยโคบเนี้ยผมก็นั่นจอดตามอีก
ไม่เพราะคุณโจบอกเห็นคนข้างหลังคนข้างหลังผมก็นึกว่าคนนั้นมันอยู่กลางสะพานไงผมก็เลยจอดเอ๊ะจอดหัวสะพานน่าจะยิงซ้อนกลับไปได้ผมเริ่มคิดว่าเออหัวสะพานน่าจะมีดักอีก แล้วจะเลี้ยวขวาเข้าป่าไอ้บ้าเอ้ยเสือกมีไอ้ barrier กั้นทางอีก
เราไม่ได้คิดด้วยว่ามันแบบจะมาดักกันเราคิดว่าเออเป็นคนขาจรหรือเปล่าอะไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเราประมาทเองครับอย่าไปซีเรียส
ผมประมาท
เอา เอ็ม พี ไฟว์ ผมไหมพี่
ผมประมาทด้วยแหละแต่โยผมไปจอดกลางสะพานด้วยแหละถ้าผมจอดอีกที่นึงนะน่าจะเล่นได้เยอะเพราะของรถกระบะผมมีแต่ปืนถูกป่ะ
เหตุการณ์มันคุ้นๆนะ
เหตุการณ์คุ้นๆนะ
พี่แซมแตกเหรอ
พี่แซมเขายังอยู่เลยเราไม่ไปช่วยเขาอ่ะ
เอ้าพี่แซมพี่แซมไม่บอกเอาว่าอยู่ในนี้เราไม่บอกเอาว่าพี่แซมยังอยู่พี่แซมอยู่หน้างานอยู่เหรอ
อยู่อยู่ครับอยู่
เติมดิเติมดิ
เอาเงินเอาเงินก็ขนของเอาไปเติมเอาไปเติม
เติมเติมดิเติมดิ
แล้วแล้วรถตำรวจอ่ะแล้วรถตำรวจมันก็ยังอยู่ด้วยมันยังไม่ระเบิด
ตอนนี้ใครอยู่ใกล้สุดนะครับ
คุณโยคุณโย
เอาคุณโยอยู่หน้างานใช่ไหม
ใช่
อันนี้หัวสะพานเลยใช่ไหมคุณโย
ตายตายบอมบอมบอมเบอร์แมนตาย
ชื่ออะไร โอเคจัดไป
ทิศ เอส ดับเบิลยู
ตอนหลัง
ตายแล้วตายแล้วมันยังอยู่ยังอยู่ตายไปหนึ่ง
ตามแนวเสียงปืนเสียงปืน
ทิศ S เลยทิศ S ตรง
จัดไป
เราตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วเก็บไปหนึ่ง
โอเคตโย
คุณโยตายช่วงไหนครับ ตรงใต้เสาไฟปะ
อ่าประมาณนั้นครับ
เกมวิ่งมา
ตโยโคบนะตโยโคบเดี๋ยวผมลุยให้เดี๋ยวผมชี้ตำแหน่งให้
โอ๊ยไฮยีน่ายิงอยู่ข้างหน้าเลยในพุ่ม
เตอวิ่งให้เปล่า
ออกซ้ายไปตัวออกซ้ายไปตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายด้านหน้าเนี่ยได้กับพี่ก่อน
เสียงสไนใครสไนมันใช่ไหม
สไนมัน เอ็ม แปดสอง
ผมอยู่ไกลเลยอ่ะมันครบไกลเลยคนนี้
วิ่งตัดลงไปละทาง S ทาง S วิ่งตัดลงไปละ
ใครวิ่งมา อ้าว อยู่แถวนี้เหรอ อยู่แถวนี้ไหม
ครับครับครับเดี๋ยวเงียบให้เขาก่อน เขาอยู่กันลงโบกกัน
เจ็บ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 
ตายหนึ่ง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 
เจ็บเจ็บเจ็บไอไออูซี่
ผมโดนล็อกคุณโยครับผมโดนล็อก
โอเคโอเค กำลังไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เยอะสวย
เดี๋ยวผมผมได้เลยปะ
มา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 ตายแล้วตายแล้ว
คุณแคทโดนล็อกเหรอครับ
อ่าคุณคุณคุณโยคุณโยเก็บแล้ว ผมได้ให้เลือดยังไงผมก็ตาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขี้เด็กขี้เด็ก
ไม่ไม่ไม่เลือดเลือดผมไหลเลือดผมไหลหนัก
กระสุนปืนมาทางนั้นอ่ะ
พี่เสื้อขาวเสื้อเสื้อขาวเสื้อขาวข้างหลังข้างหลัง พี่พี่บ๊อบแคทอะ
พี่ไม่เห็นตรงไหนครับ
หลังหันหันมาทางผมหันหันมาทางเอ็กซ์อ่ะ
ผมไม่มีปืนนะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ผมโดนผมโดน
เดี๋ยวเสียงมันเหล็กยัง
ผมผมอ้อมอยู่อ้อมอยู่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วบาเล
บาเลตตายบาเลตตาย
ทีเอ็มแซตายใช่ไหม
ตรงเสาไฟฟ้าป่ะ
โอ้ยเข้าหัวไอ้สัส
ริมน้ำริมน้ำตัวหนึ่งฝั่งฝั่งบ๊อบแคทอ่ะ
หน้าหน้าผมด้านหน้าผมเด็กดี
ผมไม่มีปืนแป๊บนึง
ฟิวหน้าเอง
ฟิลฟิลมันวิ่งตามพี่อยู่ฟิล มันตามพี่อยู่ฟิล
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่
เอาให้ตายเอาให้ตายตรงศพพี่อะ
มันโดน
ตายตายตาย
มันโดนมันโดนผี
ตรงคุณเบิร์ตตรงคุณเบิร์ตตายใช่ไหมพี่
ตายเอวีดีตาย
มันโดนมันโดนหมีไล่
ผมกำลังเข้าไปเอาปืนตรงพี่
มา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 
พี่เสียงบนหัวผม
น่าจะมาว่ะ
เบิร์ดอยู่ฝั่งไหน
เบิร์ดอยู่ใต้สะพานนี่
มามาเอาเอา เอ เค ไป
เบิร์ดอยู่ใต้สะพานเหรอ
ใช่ใช่ เอ เค แต่ระวังนะมีสุดเบื้อง ศพผมไม่ได้เสิร์ชศพไม่ได้เสิร์ชนะ
ยี่สิบสี่นัดได้อยู่
ตัวผมทิ้ง เอฟ ดี ให้นะ ตรงผมตรงผมนะตรงผมตรงผม เดี๋ยวผมไป search ศพข้างหน้าให้เอาไหมเดี๋ยว search ดีกว่า นี่
ตายตายตายด้านหน้าด้านหน้าตายไฮน่า
โอเค ข้างหน้ามีศพ
มีอีกมีอีกตัวพี่มีอีกตัว
ตัวโยกลไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระสุนผมน่าจะหมดแล้วพี่
นี่นี่มาจะ search ศพจะแหลกป่าวะ
ไม่ไม่มันมีตัวตัวตัวในหัวสะพานอีกตัวพี่
เดี๋ยวแล้วขวาขวามือขวามือตัวขวามือตายไหม โอเค
สวยพี่
มีซ้ายมือตัวหนึ่งแคทซ้ายมือผม
ซ้ายผมไม่เห็น
เฮ้ยนี่ไงทีมแคทเห็นไหม เอาปืนที่ผมเอาปืนที่ผม
ลองนะคุณโย ผมไม่เห็นศพคุณเบิร์ดว่ะ
อยู่ตรงข้างศพมันเลยสีดำตรงหินเมื่อกี้เนี่ย มีเอพีไฟอยู่
กระสุนผมเหลือห้านัดเอง
ได้เยอะบางศพผมได้อยู่ระวังตรงนั้นมันมีมันอยู่นะทีม
มันมีไม่ไม่มันมี เอ็ม แปดสองแล้วอ่ะ
ศพผมน่าจะเดี๋ยวเขาได้อ่ะ
เหลือห้านัดเองผมต้องแลกนะเหลือห้านัดเอง ห้านัดจบไปแล้ว
ตายไหมคุณตายใช่ไหม
กูผมยังไม่ตายผมไม่หนี
โอเคสุดยอดหมาไม่ได้ผมอีกเฮ้ย สุดยอดไอทีมแท้ตายมึงแท้ตายใช่ไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย <laughs> ผมมีแค่ห้านัดถ้ามีเต็มแม็กก็มันก็ลากอยู่ได้อยู่
หมดแม็กแล้วคุณแคท
เอี่ยมเลยมันมีแค่ยี่สิบเอ็ดนัดเอง
อืม ใช่ปะล่ะ
วิ่งกันอยู่ริมน้ำเต็มเลยสามสี่คน
ได้หาผมกับคุณเบิร์ดเลย
เฮ้ย Yellow Cat เอาเรื่องขับรถหนีมา Yellow Cat ขับรถหนีมันยิงตาม
รถรถตำรวจหัวสะพานน่ะเหรอ
น่าจะรถตำรวจครับ
สองแม็กใช่ไหมมันติดปืนแม็กนึงแล้วก็มีสำรองแม็กนึง
ใช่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 ผมเอารถออกมาแล้ว
โอเค
เอ็งเอ็งอยู่ตรงไหนพี่ขอแม็กสำรองหน่อยดิ อ๋อมันติดคูณสี่ไว้ใช่ไหมเอเคเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เอาไหม
เอาคูณสี่มาพี่เอาเลสต่อไป
ลองมันมันมันอยู่แถวสะพานอยู่นะ ผมดูให้ไหมไปดูให้อยู่
เมียวเอากรอบไปพี่เมียว วิ่งวิ่งใส่แม่งเลยไหม
ไม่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 เสียงเสียงรอพี่แซมมาเติมก่อนให้พี่แซมเปิดก่อน
พี่เห็นแล้ว Barrett อยู่ตรงหิน
อยู่หินบนหัวสะพานนะครับ
ใช่ ถ้าเราวิ่งจากบ้านเราไปอ่ะ
สามารถเก็บ Barrett ได้ไหมพี่แซมผมไม่เห็น Barrett Barrett อยู่ฝั่งไหนนะพี่แซม
อ่า
หิน
อยู่ตรงหินมันออกซ้ายไปแล้วอ่ะ มีตัวหนึ่งอยู่ที่หิน
หินซ้ายหรือหินขวาพี่
หินซ้ายตัว Barrett
สองตัวครับ
ทางฟิลมีนะหน้าฟิลมีนะ
ที่เดิมเหรอพี่ตรงหิน
เป็นเข้าสะพานขวาใช่ไหมเออนะแถวนั้น
คือมันได้หน้าไม่ได้ว่าฟิล Barrett มันล็อก
แถวน่ะพี่เห็นไหมสองตัววิ่งทางนู้นน่ะ
ถ้าพี่เห็น Barrett เดี๋ยวผมดึงความสนใจให้
อันนี้อันนี้ชุดส้มชุดส้มเขาวิ่งมาเติม มันน่าจะสนใจผมแล้วพี่ดาม
ปิกมาตายตัวหนึ่ง
โอเคสุดยอดพี่
หน้าสะพานใช่ไหมพี่
กลางถนนเลย
ฟิลระวัง
ตายไหมฟิว
ตายตายเขาออกมาออกมาจากหินแล้วพี่แซนน่าจะยิงได้
ตายตายตาย
ชื่ออะไรไป
ไม่เอาปืนไปหมดเลยวะ
หินหัวสะพานยังมีอยู่ไหมพี่แซม
มีมีมี
คุณแก๊ปยิงตัวไหนตาย
ตัวใกล้ตัวใกล้เขารู้เขารู้ศพเพื่อนอยู่ ผมได้เลยนะ ตายตายตายแฮมเบอร์เกอร์คิงตาย
ยอด
สวยนั่นแหละ Barrett ใช่ไหม
เฮ้ยโหเหลือหนึ่ง
เดี๋ยวทีมแซดใช่ไหม
ใช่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 
โอ้ถ้ามีปืนไม่มีช่วยแล้ววะ
โทษทีโทษทีผมผมคิดว่าเหลือเหลือหนึ่งตัวเมื่อกี้ผมเลยได้
มีทีมเซต
ผมพลาดว่ะ ผมนึกว่าเหลือหนึ่ง แต่จริงๆคือเราไม่มีไปเติมไปเติมอะเติมไปก็เสียเปรียบ
ใช่